เอ้าเฮ้ยปรับปรุงใหม่เด้อเฮ้ยคลิปข่อยมาเบิ่งดูนี่นะ สบายดีพี่น้องข่อยอัปเดตซอฟต์แวร์เห็นบ่มันเปลี่ยนเห็นบ่เห็นบ่
เออ ขึ้นแดงนะบ่
ขึ้นแดงอยู่เทิงผุนแล้วก็สองจำอยู่ลุ่ม
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
พลิกพันพี่น้องเอ้ย อัน
กินน้ำก่อน
FC แห่งเว้าให้ข่อยอยู่ อันตอนนั้นว่าสิบ่ไปสอนบัดอีพ่อบอกให้อัน ให้ไปอดทนผัดก็ผัดมีความลังเลแม่นอยู่พี่น้องคนหางบ่จำเป็นต้องสิยึดถือในคำเว้าทุกอย่างดอกพี่น้องเพราะว่า เอาความอยู่รอดเนาะเพียงเนาะคืออันมาแจ้งพี่น้อง ว่าสิบ่เฮ็ดหน้านี่แหละพี่น้องกลับค่ำอีกแหละ สิเฮ็ดหน้าบัดนี้ <laughs> มาเบิ่งเศรษฐกิจพี่น้องเศรษฐกิจครอบครัวบ่ไหว ข้าวโลหนึ่ง 4,000 ปลายเนาะเนาะ โลหนึ่ง 4,200บัดนี้
4,200
สิเฮ็ดหน้าก็เฮ็ดหน้าข้าเจ้าดอกพี่น้อง หน้าอยู่นี่นะให้น้องเฮ็ดคันเฮ็ดนำกันก็ได้พี่น้องแต่ว่าข้าวมันบ่พอกิน เนาะ คือปีนี้เนาะเฮากินนำกันหลายคนเนาะมันบ่พอกินเฮาก็สิแยกกันเฮ็ดพี่น้องบัดนี้ปันกันเฮ็ดไผก็อยากได้เป็นของไผของมันพี่น้อง ลางเทื่อก็เฮ็ดนาแล้วก็ผู้ดีพอได้ขายข้าวนั่นนี่เนาะ บ่เว้าหลายพี่น้องเอ้ยไผก็ครอบไผความมันไผก็อยากได้ใส่ไผใส่มันพี่น้อง บ่แม่นว่าผิดกันเด้อหากเฮาน่ะบ่มีรถไถ อาศัยกันคือเก่าพี่น้องเฮาก็อาศัยรถเขา ออกแห้งกันหักเบิ่งแห้งเฮาสิเฮ็ดนำเขา <laughs> ยัง เฮ็ดนากับเจ้าพี่น้องค่านาน่ะ10 สอบ นาในใกล้ๆนี่ บ่อนเขาเจ้าเฮ็ดปีแล้วนี่
ยังบ่ฮู้จักซ้ำว่าหน้ากับฮอดสายฮอดสาย
ยังบ่จักเขตนาเขาเจ้าซ้ำ อันน้ำมันก็แพงพี่น้อง ตาจ้อยก็สิไปเวียกก็สิอาศัยเขาหั้นแหละขาดไทยอิหยังหลายอย่างหาบ่มีผู้ค้าผู้ครึ่งพี่น้องเอ้ย อาศัยน้อง ซอย เหือซอยแห้งเฮาก็ซอยเขาเขาก็ซอยเฮาหากจักไปซอยจักไผสิซอยไผหลายกว่ากันแหละพี่น้องเอ้ยถ้าเบิ่ง เฮาก็ซ้ำคนผู้เดียวหั้นแหละ เขาผัด เฮามาดำน้ำผัดเขาเจ้าผัดคาดไทยเนาะเขาเจ้าก็ ไปพุ่นเขาเจ้าผัดคาดไทยให้เนาะเขาเจ้าก็นักแล้วเนาะ รถไถบ่มีพี่น้องมีแต่รถไถน้องเฮ็ดหน้ากะ แบบว่า อู้ดำพินเละดำพี่แล้วแล้วก็ไปดำพุ่น บัดเกี่ยวแล้วเกี่ยวเอาไผเอามันมีแต่ดำมีน้ำกันพี่น้อง คันแม่นว่ามีผู้ให้เอารถให้เฮ็ดก็สิพาเช่าซะดอกมันหักบ่มีเนาะเว้ย รถยิงแม่ก็เฒ่าเลยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจักสิเฮ็ดได้ส่ำใด มันเฒ่าโพดเลย อันรถอีแม่นี่ก็คันน้องสาวหลาขึ้นมานี่ก็ เขาไปเฮ็ด เนาะเฮาก็ บ่มีคือเก่าพี่น้องอาศัยตอนปีนี้ ตะกี้ก็ว่าสิบ่เฮ็ดแหละพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งแล้วมาคิดเบิ่งคักๆแหละพี่น้อง เฮาบ่แม่นสิคนรวยรายได้เฮาพอปานนี้เฮาสิไปซื้อข้าวกินหั้นนะ บัดมาคิดเบิ่งคักๆหั้นนะ ตอนนั้นก็ว่าคิดคักก็ได้บัดมาเบิ่งเศรษฐกิจตอนนี้มันคือ จุกแห้งแท้ว่ะบ่ได้ดอกว่ะ จำเป็นต้องสิบืนเฮ็ดพี่น้องเอ้ยสิบืนเฮ็ดลองเบิ่งเนาะครั้งแรกในชีวิตพี่น้องสิออกไปเฮ็ดนาด้วยตัวเอง บ่ฮู้ว่าสิรอดหรือบ่พี่น้อง ครั้งแรกในชีวิตอยากทดสอบเบิ่งพี่น้องอยากทดสอบ ตัวเองเบิ่งเนาะครอบครัวตัวเองเบิ่งว่าสิไปฮอดขั้นใด เป็นการทดสอบก็แม่นพี่น้อง เพราะว่า คนคันว่าคนที่ซื้อข้าวกินนี่มันต้องเนาะเฮ้ยเนาะมันต้องรายได้แบบ
อืม
คันสิซื้อข้าวกินเฮาผัดบ่ได้เฮ็ดหยังบัดนี้อยู่ซื่อๆหาเงินผู้เดียวบัดจักสิให้ครอบให้ครัวจักสิซื้อข้าวกินอีก มาคิดเบิ่งคักมันคือสิเป็นไปยากพี่น้อง เฮาก็สิบืนเฮ็ด บืนจนสุดขีดพี่น้องเอ้ยได้ส่ำใดก็ท่าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ก็ เมื่อคืนนี้คิดได้เนาะคิดได้ คืนนี้พี่น้องเอ้ย แบบความคิดมันพลิกผันพี่น้องแบบคือเฮาว่าบ่เฮ็ดเนาะมันก็บ่จำเป็นต้องสิไปยึดถือในคำเว้าพี่น้อง แต่ก็ต้องเอาความอยู่รอดพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาก็ต้องตามสภาพความเป็นจริงพี่น้องคือสมมุติว่า บ่เฮ็ดแล้วนะบัดมาคิดเบิ่งคักคันบ่เฮ็ดบัดบ่รอดเฮาก็ต้องเฮ็ดพี่น้องเอาความอยู่รอดเป็นก่อนเนาะพี่น้อง ก็ แนวยึดก็ยึดพี่น้องถือ FC บ่เชื่อว่าและบ่เชื่อมั่นในตัวเองพี่น้อง แล้วแต่สิคิดเด้อพี่น้องเด้อเชื่อมั่นบ่เชื่อมั่นก็เนาะเพราะว่าเฮาก็ เปลี่ยนไปตามสภาพความเป็นจริงพี่น้อง เพราะว่าต้องเอาตนเองอยู่รอดเด้ สภาพความเป็นจริงเฮ็ดจั่งใดตัวเองสิรอดเนาะพี่น้องลางเทื่อเว้าไปแล้วมันก็ บ่ได้เฮ็ดตามเบิดคู่อันพันแนวก็มีเนาะพี่น้องเว้าบ่ได้ได้เฮ้ยเห็นว่าก็ สิตายอยู่ก็เฮาเว้าแนวนี้เฮาต้องเฮ็ด ยึดถือในคำเว้าก็บ่ยึดถือปานนั้นดอกพี่น้องเอ้ยคนมันก็มีสัจจะในคำเว้าอยู่เนาะ จะได้เพราะว่ากระเทินเว้าไปแล้วเพราะว่าตัวเองสิตายงาบๆอยู่กะ บ่หายใจเพราะว่า ไปเบิ่งไหนาพี่น้องบ่ฮู้ว่า สิอันกว้างสิควางส่ำใดเขานะ80สอบเขาเจ้าเฮ็ดปีแล้วนี่นะ เขาเจ้าก็เฮ็ดไปมือไปตีนเนาะ เฮานั่นบ่ฮู้สิได้เท่าใดพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าเฮ็ดน่ะ80สอบว่าได้ยินแคล้วๆ เฮาก็บ่ได้ยินจากปากเขาเจ้าค่าคร่าวๆ
คร่าวๆก็แค่ๆ
<laughs> อันเว้าต่อปากกันมา หากบ่ฮู้เขาเจ้าเสียค่านาเท่าใดแต่อิฐนะเขาเจ้าอยากได้15สอบ เนาะ15สอบบ่ได้บ่เฮ็ดมันแพงว่ะ บัดนี้ละขอนำเขาเจ้าเขาเจ้าว่า10สอบก็เฮ็ดปะไปเบิ่งไหนาพี่น้อง ลูกสาวก็นอนพี่น้องหากระโจมลงมาแต่เป ไปเบิ่งระยะทางไปเลยพี่น้องมันอยู่ใกล้ๆกันหนึ่งดอก ไปพี่น้องตอนนี้มันเริ่มออกจากเฮือนเฮาแล้ว ระยะทางมันก็ ฮอดบ่เฮ้ยอัน บ่ฮอด1 กิโลสำดอกเนาะ บ่ฮอดดอก ก็ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ตะกี้ก็ว่าสิบ่เฮ็ดแหละมันหากเฮ็ดได้ซะเบิ่งสภาพความเป็นจริงอิหยังก็แพงแพง
อ้าวแบออกอี
แบะออกแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวก็เอา ไปหาอยู่ไสบัดนี้
<laughs> แล้วหัว อัน รถไถก็บ่มีแน่บัดคิดไปคิดมาแล้วก็สิ
ไปหา
เอารถนำน้องหั้นแหละ คันบ่เฮ็ดผัดอู้คิดไปนี่ไปซื้อข้าวกินแม่นอยู่3ปากอะพี่น้อง คันแม่นว่ารายได้มันดีแน่ก็สิอันนั้นอยู่ คิดไปคิดมาก็ คันบ่ไปสอนก็ยังว่าเนาะเฮ้ยเนาะ คันไปสอนยังว่าคิดว่า อิหยังมันก็บ่แน่นอนเนาะพี่น้องเนาะเฮาสิเว้าไปก่อนก็บ่ได้ บางทีได้ขายข้าวก็มีได้พี่น้อง
เอาน่ะ เอาเรียนก่อน
ก็มีนาเฮ็ดนี่
เออเรามาเลี้ยงแบ่บ่
โอ้ยดินแล้ว
เออ
อัน เก็บสอน สิเว้าในคลิปนี่เป็นยังเว้าส่วนเว้าไปเรื่องใหม่อยู่โอ้ย ฮอดแล้วได้พี่น้อง
ฮอดบ่พี่ฮอดบ่กุ๊กกิ๊กนี่
พี่เด้พี่พี่ ฮอดพี่ได้พี่
โอเค เลาะแคมทางลงมาถึงกกขามมันแม่นบ่
เออโกขามผม มาเบิ่งหน้าก่อนพี่น้อง บ่ได้ไกลกันปานใดเห็นบ่นี่เถียงนาเขาเจ้านี่กกกระทัน
ขึ้นพุ่นน่ะบ่มีแม่นบ่ขึ้น
บ่มีมีแต่เขตกกกระทันลง มันเฮ็ดง่ายแน่อยู่นี่นะ อันนี้รถใช้ให้เฮาไปเฮ็ดอยู่มันก็บ่ได้แหล้ว
ดิน หนึ่งมาดินกับเพียงอยู่สองมากับมันมีต้นไม้
ที่ไปเท่านั้นลีลาอยู่พุ่น นี่น่ะพี่น้องตอดมาก็ฮอดแล้วโอ้ยทางขึ้น น้ำนองมันคือบ่เข้าวะ
ก็แนะนำบ่ล้นทาง
นี่แม่นเขตนี้ลง
ทำให้นี่ลงไปเลย
สามหายลงเลย
เซลงไปเลย
โอ้ยเอ้ยขับรถ ไปโก่งกระทันตัวมันกวางผู้หนาโอ้ย สิตีกันเลยแหละพี่น้องเอ้ยเพราะในลงหน้าดอก ขากันกินก่อนเลย โอ้ยเฮ้ยเที่ยงหน้าเบิ่งด้วย เถียงนาเขาเจ้าพี่น้องใกล้ๆกันนี่ดอกนี่แนมขึ้นเมื่อก็เห็น เด้ก็สิในไสนี่ มันลงฮอดกกกระทัน
สายตะคานี้นะฮอดบ่กกกระทันน้อยนะ
ผู้
บ่นะข้างนี้นะ
ข้างอันนี้นะ
เออข้างนี้นะตะคาทางลงนี่ละว่ะ
เออ ผู้แลผู้ทางลงผู้แลผู้เกี่ยวก็ใส่อันกกจิกผู้แลผู้ กกจิกกกกระทันนี่แหละนี่ก็บ่หลายปานใดเนาะเฮ้ย แต่ว่ามันเป็นแบบหน้ามันเฮ็ดง่ายๆนะพี่น้อง น้ำมันหงมันหยัง มาเบิ่งให้หน้าพี่น้องแต่ก็ผู้ยังบ่ทันเบิ่งคร่าวๆพี่น้องผู้เจ้ายังสิถามเขาเจ้าคักแน่อยู่ว่าฮอดไสฮอดไสพี่น้อง มันยากนะบ่มีรถตัวเองพี่น้อง เฮาบ่มันยากนะบ่มีรถไถ เวียกงานตาจ้อยก็บ่มั่นคงบัดนี้พี่น้อง เวียกงาน
ว่าเดี๋ยวนั้นครับ
เอ้า เว้าได้ได ก็แม่นของข่อยเอ้ย จักสิอิหยังมื้ออันแนวใดแล้วก็เลยสิโง่มาเฮ็ดนาพี่น้อง มันมีแนว ชีวิตพลิกผันพี่น้องเอ้ย ครั้งแรกในชีวิตบ่เคยสิมาเฮ็ดนาเองวิดมือวิดตีนแบบนี้จักเทื่อพี่น้อง อิหยังก็สิลงทุนเองเบิดพี่น้องครั้งแรกในชีวิตเนาะเฮ้ยเนาะ น้ำเมือกน้ำมันปุ๋ยพีทุกอย่างพี่น้อง ทุกอย่างเป็นของตนเองเฮ็ดแล้วก็เป็นของตนเองพี่น้อง เฮาเป็นลูกชาวนาเนาะพี่น้องเฮาก็ต้องเฮ็ดนา คันสิบ่เฮ็ดนาผัด ซื้อข้าวกินก็ได้อยู่พี่น้องคันเฮาบ่ อาศัยอยากขายข้าวเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ บ่แล้วก็ อันนั้นก็ยังไข่ได้เฮ้ยเด้ผู้พี่น้องกกขามผู้ ก็ประมาณพู้น แดนเบื้องนี้ก็ผู้แลผู้ ฮอดเที่ยงหลังพู้นผู้ใดผู้บ่อนเฮากายมาผู้ น้อยคือหลายหลายคือน้อย มีห่มกระทันพี่น้อง ครั้งแรกในชีวิตพี่น้องเอ้ย ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง เพราะว่าหน้าพ่อหน้าแม่เฮาก็มันบ่หลายพี่น้องเอ้ยคันเฮ็ดนำกันเบิดก็มันก็บ่พอกุ้มกินคือเว้าหั้นแหละมันต้องแยกกันเฮ็ดแต่กี้นี่เฮ็ดนำกันข้าวก็บ่พอกินปีนี้ก็บ่ได้พอกินข้าวก็ ฮะ เออมานอนอยู่แล้วนี่น่ะนี่ สิยากยังมานอนโลดนี่ หาเช้ามาค่ำคืนนี่ก็อยู่ได้บ่จักอันซ่านมันนี่ก็ โอ้ยบ่มุงก็ได้ดังไผ่หนึ่งข้าวอยู่วังในพู้ มาฮอดนี่ก็สิได้อำลาพระจากเด้อพี่น้องเด้อ ชีวิตพลิกผันพี่น้อง คุโนก็บ่ได้คิด บ่ได้ฝันว่าสิได้มาเฮ็ดนาเองแบบนี้พี่น้องเอ้ย เป็นไป เป็นได้ทุกรูปแบบเนาะพี่น้องเนาะ อนาคตมันแนมหาบ่เห็นพี่น้อง บางทีมันก็บ่ได้เป็นคือเฮาคิด บางทีมันก็บ่ได้เป็นคือเฮาเว้าเนาะพี่น้องเนาะ ทุกอย่างทุกแนวดอก ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้อง คันไผว่าเฮาบ่เชื่อมั่นในตัวเองก็แล้วแต่สิคิดเด้อพี่น้องเด้อ เฮานั่นเพื่อความอยู่รอดพี่น้องเอ้ย เฮ็ดได้เบิด เว้าอย่างไปอย่างพี่น้อง ปากอย่างใจอย่างพี่น้อง การกระทำอีกก็แบบหนึ่งพี่น้องเอ้ย ปกติของมนุษย์เฮาเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีไผใจตรงปากจักคนเนาะพี่น้อง คันเว้าผิดก็ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ ว่าผิดหูไผกะ อำลาพระจาก พบกันคลิปหน้าพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงกันเบิดสุขสุขคน บ๊ายบาย